สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับมือนี่มากับบ่าวบอยบ่าวหนึ่งบ่าวตัวไม่นิดครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาหามันแซงคือเก่าครับกำลังสิขามสะพานครับคุณ
ลมไหวๆครับพี่น้อง
สะพานรักษาละศีลครับโอ้โหสิได้บ่ครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นกันครับ
ครับ
ครับได้หลายกว่าหมู่มือได้ก็ได้
ไปแม่ครับ
ยักเกีย มาครับพี่น้องมาครับ
เดินทางลงไปครับ
ตามไปลุ้นน้ำเบา มาหมองเกาคือเกาครับพี่น้องคุณ
นี่ล่ะเขาเอิ้นสะพานพอดีนิดมันจักบ่บาด
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้
เบิ่งสวนเรา
ครับ
บ่ลูกเคยมันบ่จักไปบอกมันมาอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง
ครับ ครับพี่น้องเรียนเบา
มาหนึ่งหาแล้วครับหากินหนูดิบนะ ขีดเขียดดิบนะ
โอ้ยครับลมบ่อยๆครับ มาหมองเกาครับหมองเกา เฮ็ดยังมาหนึ่ง
โอ้หากงง่ายครับ
มันแล้วล่ะล่ะ
โอ้อีแม่เขามาเป็นน้ำกดมือมา
อืม
แม่กีดคนสวยครับ
อืมสวัสดีจ้า
ครับเพิ่งมาหอดครับ
ทีมงานต่อกินเกียงไปหมองไหนกับบ่เหลือครับพี่น้อง
อืมแม่น
เบิดเอ๊ะ
เดี๋ยวได้ไหมแม่กิดมาแล้วครับมาทันพอดีพี่น้องน้ำกวนกันมา
สวัสดี
บ่ต้องคิดหยังดอกเด้อแต่หิมเซ่ก็ยังเล่นจนมุนเบิดไอ้เนี่ย พระเจ้ายันเดี๋ยวเอาผักกาดอีหยังมา <laughs> อันนั้นไว้อยู่บ่จัก
กำลังขามสะพานหักสารสินครับ
สะพานหลักสะพานเข้า
เอาน้ำลงตัวนี้
อย่ามาใกล้เด้อเสียงแหงข้างหลังแหง
วายว่าอุก
บ่บอกผู้เพิ่นบอกผู้เพิ่นย่างข้างหลังสิดอก
โอ้ยคุณยางมันบ่เป็น
แม่
เอ้า
หยังหรอกครับ
เดินนางเดินจากบ้านเลยนะ
บ่นะแม่ที่จบ
ถือว่าให้พรตัว
สะพานสั้นก็คือวิ่งไปน้ำสะพานมาเนี่ย
เออแม่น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 ความเบาดีว่า
พูดแต่แล้วก็ยังบอกหัวให้อยู่
อู้แมนอยู่บ่แม่เป็นหนึ่งบิงบ่
อือ เออ นี่ว่าบอกเขาเด้อนางเด้อเอิ้นยายจอยมาหันบ่มา
อุ้ยบ่ได้ครับ
หาปั้นกิน
พอแค่มาพอใส่
บ่แม่นบ่แม่น
หาปั้นมุนมุนบ่แม่น
บ่ ตัวนี้มันเหนีย
มาพอใส่ขวดเก็ดใส่
แค่แม่นเท่า นะครับ
ก่อนจะไปหามันแซงก็ควัดเอาเขียดซะก่อนครับ
ถ้าเท่าเท่าขั้นเทวดามที่เอบนยังกับยัน
เพื่อนยายจอยอยู่ยายจอยบอกโอ้ยเขาว่าบ่ไปหรอกมื้อนี้
ครับละ พี่น้อง หากบไปเด้อพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้นี่ก็แม่นนี่แม่นบ่บ่แม่น
แมนแมนแมน
ฮะ
แมน
แม่นบ่
มาหนึ่งพอแล้วครับพี่น้อง
เนาะ
มาหนึ่งพอแล้วครับพี่น้องครับ ผู้เราคาดบางเห็นไปผมอยู่เนิ่นเนี่ยบ่จัก
มาลงให้ได้แต่คอยังไงเลยเป็นแต่พ่อเลย
ผู้น่ะข้านทอบาท
ยังอีกได้นี่
เออใส่ติงมันเลยแล้วก็ถือถือหัวนั่นได้บ่นึง บ่หนึ่งเดือนขีดินทรายหิมเซครับพี่น้อง
นี่มันนั่นสิอยู่ในทึมนี่ล่ะ ปุ่นเป็นคู่ไปสุดปุ่น มันสิหัวใหญ่ปานนี่บ่ล่ะ
จังจังว่าเวียนไว้อยู่เดี๋ยวนี้อย่าง
แล้วก็เวียนไก่คักแท้
อย่ามันใหญ่
หยันมันใหญ่
อืม
หมายทำบ่ติงเป็นแต่ใหญ่อยู่
มัน มันนี่ได้หัวมันหันงามอยู่ได้โอ้
ใหญ่อยู่อ้ายครับ สามหัวคนเด้
งัดรถงัดงัดมา
โอ้ยถือแม่น
เรียบถือกี่
บ่เหลือเขียนเหรอลูกยาวเลยยังวะ
โอ้เป็นตาหัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ
หัวมันถือดินทรายมันก็สิลงเงาอยู่แล้ว
ถือแล้วหัวหนึ่ง
ไม่นิดได้หัวใหญ่ปะ
ได้หัวงามอยู่อืม
อืม
อืม
ขั้นเป็นดินทรายแนวนี่หัวเพิ่นสีงามอยู่ดีครับพี่น้อง
น่าลุ้นครับน่าลุ้น บางเด้อบางนึงเด้อสิเอาเสียมมันกวาดทางนี้เด้อ
เออจะเสียบเข้าไป
อู้นั่นดิบ่แม่นบ่นั่น
ว่านั่นเด้หัวมัน
เนี่ย
หัวมันตัวนั้นน่ะ
แม่นแม่น
เออได้แล้ว
ปาดบ่ทันละติงอยู่พี่น้องผม
เอ้าบัดนี้สับทางนั้นบัดนี้
จับทางนี้ก่อน
บ่สับสับทางนี้ อือ
อืม
อู้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ตัดข้างล่างอีกแน่
อืมเฮ็ดข้างล่าง อู้ไปแต่หัวยาวแท้ โอ้หัวใหญ่อยู่เด้นี่
ไป
โอ้ งามอยู่งามอยู่ จะใส่หัวมัน โอ้งามอยู่โอ้งามอยู่งามอยู่
ใส่ละโอ้งามอยู่
งามอยู่งามอยู่สามหัวพุ่นน้องเขากับเวียนแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ ยมาแล้วหนึ่งหัวสองหัว
ได้อยู่ครับได้อยู่เอา
งามอยู่โอ้หนึ่งเหนียวดีเลยพี่น้อง
เอาสามผลตัวนี้
สามหัวครับ
คุณฉันจะไปอีกคุณ
นะ
ยังยังยังอีกหนึ่งรูดไปอีกหนึ่งบ้าง
ไปครับพี่น้องครับ
ดีครับ เห็นเบิ่งน้ำเนี่ย
มันไม่ค่ายเดียวกันกับพวกน้องบ่นี่บ่
นี
โอ้
่
หัวปักใหญ่บาเนี่ย
อ่านั่น
บ่าวหนึ่งเอ้ยคนสามหัวจะได้ซอเล่าหัวหนึ่ง
ค่ายเดียวกับข่อยบ่จักนี่
ทาง
คนละ
อืมพี่
อ๋อ <laughs> มันเป็นเตรียมถึงแล้วบ่
นี่เบิ่งครับ ครับเบิ่ง ของบ่าวหนึ่งครับพี่น้อง มาทางหมันนั่นเกียร์เนี่ย
เอาละ
โอ้ยมันก็แต่แองนี่มันก็ดี
โอ้
บ้า
ยสิบ่ใครก็เบาหนึ่งอยู่บ่โอ้ยสิบ่ใครก็เบาโตอ้ยู่บ่โอ้
โอ
สาวต่อยกวน
โอ้งามอยู่
พี่น้อง ที่ว่าใครอยู่ครับพี่น้อง
โอ้นอุ
โอ้้ย
ย
บ่ดินน่ะคนเข้าไปที่เหอะนั่น
ครับแม่
อ่ะเอาส้มใส่กันเถอะ
มันก็หมาซะแล้ว
เออตัวนี้มันก็มีมีจริงกิจการอยู่แล้วนี่ก็ดี
นี่นี่ตัวนี้จะมันติงนั่นติงนั่น
โอ้อีหลี
นั่นไม่ติงไม่ติง
ขุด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 ที่ด้านเท่านั้น
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
อืม แต่จักอัน พอเห็นมันก็มีอยู่อันสามสามสี่อัน
ขาด ขาดลงหัว
อันอันก็ใหญ่ดอก ขุด
คิดครับไม่คิดไม่คิดพ่อครับ
เลือกหัวดีทำไม่
นั น
โอ้
อุ้ย หัวบักใหญ่เบาหนึ่ง
งามมาแม่เนาะ
นี่นี่ผู้หนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
เออนี่คนที่สอง
ข้าวผู้เขาเล่ากา
สาม
โอ้ยสามหัว
อืม
อืมแข็งดีเนาะ
โอ้คุณนะครับ น่า
สามหัวครับ พี่น้อง กองกลกลมันแต่ละคน
อายุยังว่าน้ำตัวอันสูงขึ้นสูงขึ้นคนละน้ำตัวเลิกลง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 
อะไรสื่อรถรถรถคน
มันเห็นหอด
อ่ะ
บ่เห็นหอดหัวหอดยัง
อ่ะยังว่าน้ำตัวสองเมตรไปน้ำทางข่อยน้ำตัวสองเมตรลงสั่ง ระหว่างข่อยกับเจ้าไป
เลิกลงเลิกลงเว้ย
ใส่คือว่าเห็นหอดหัวเห็นหอดข้าง
เจ้ายังเลิกลงเลิกลงโอ้เจ้ายังว่าไปนั่งหนาเรื่อยๆข่อยที่เลิกลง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 
แล้วข้างแถวนี้บ่มี
โอ้
นี่
ใส่แล้วข้าง เบิด โอ
นั่น้
ย
หัวกับบ่มีตัวของ
เดี๋ยวได้ที่นี่
ตัวหนานี่นะครับ
ไม่ใช่
เฮ้
ที่ไปตัวหนานี่
ไปนี่บ่
อืม
เขาเจ้าที่จะมาจ่อมาเลย
นี่ดินี่นี่ นี่นี่ ไปแนะนำไปนั่นนี่
ไม่ได้บ่
ท่านบักไงนึงนี่ นี่ ตัว นี่นี่นี่
ตัวมีหัวน่ะ
มันไปไม่ด้วย
มันมาที่นี่บ่
อืม อืม ตะลงอยู่
เอ๊ะ
ยังตะลงอยู่
มันมันฟองน้ำไหมนี่
อุ้ยโลนึงบ่จ้ะพี่น้อง
ห้องกากากเอาขึ้นบ้าน บ้าโต จะเห็นอยู่ว่าไม่เห็นไหมได้อยู่มือข่อยนี่
โอ้ พี่น้อง
แม่นความเรา
ว้าว ว้าวว้าว พี่น้องนะ
ใส่
โอ้ย
ใส่
ปัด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 
อีแม่ทาลุงอยู่เด้ง
เฮ้ยดึงแล้วครับนี่
ใส่โซซีโซซี
เอามาโซซี
คุณพี่น้อง ว้า
เกิน
คนเฮ็ดอัญญะอยู่ปัน
นี่แหละครับอย่าว่างามคือคนขุดงามรอคือคนขุดนี่ แต่ว่าให้มาลุ้นน้ำกัน ว่าหัวเพิ่นสิใหญ่บ่ แต่ว่าเป็นตะคือเนาะ
เปลี่ยนก่อน หัวมันเลือกเกียขี้โกเหรอ
เกี้ยนึงก็ว่าบ่เป็นละ ตอนนี้บ่าวเคยบ่แน่ได้อลุ้นน้ำกันพี่น้อง ท่านเป็นเขี้ยขี้โกก็ว่าบ่เป็นก็ถือว่า แม่นคักอยู่บ่
แมนแมน
โอ้เนี่ยโอ้ยบ่ให้ตกใจเบิด
นี่
แต่ว่าเป็นตะใหญ่อยู่หัวนี่เป็นว่า
โอ้คืออยู่คืออยู่
อุ้ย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 เห็นแล้วนะ
เปลี่ยนไกลๆเออกวดเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนไปไกลเขามาสิได้กินมันบ่
เมืองเนื้อมูลินไฟนั่นตอดห้ำเนี่ย
เออให้มันตอดเลย
เสริมความใหญ่เข้าไปอีกเนี่ย
ถือว่าใครอยู่ดิ ใครอยู่ดิ
สร้างสร้างผิดก่อนที่ละหำ
ฉันอยากกินกับคนหนึ่งสู้กินดอก
เอ้ใครอยู่
สามขีดดิ จะเสียมากอีกด้วยนี่
อืม โอ้หัวงามอยู่ตัวนี้
อุ้ยใส่แล้ว
ปีนขึ้น
ปาด ปาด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 พี่พี่น้องนี่
อุ้ยไอ้
โอ้ยบาดซ้ำบ่ได้เสียใจด้วยบ่ได้เนาะ
บ่ได้อยู่ได้
บ่
มันเถอะซื่อ
ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ปาด
พอแล้วพี่น้องไข่หนึ่งโอ้แมนหัวหนึ่งครับ นี่ หัวงามอยู่บ้าวตัว ใส่ละบ้าวบอยไปใส่ละ โอ้ หัวงามอยู่ หัวหน้า พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญหัวขวัญหาง
ครับไอ้ดินพ่อครับพี่น้อง หัวแดงแหงมันหมด
หัวแหลกแหกมาพี่น้อง
ไอ้
งามอยู่ด้วยนี่แกะขี้ดินออกก็งามนะเห็นบ่
เก็บเลย อุ้ยมันหัวใหญ่เลยดิน
นั่น กูน่ะ
ปาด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 
นั่น นั่น
อุ้ยงามครับ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ไอ้ที่ตัว
ใช่ละนี่ดิ
อืมไงเดี๋ยว
นั่นอยู่บ่มาตัว ไอ้บาเด้ มันสีลงอยู่
เห็นปะโต โอ้
เอาเบิ่ง พ่ออีกวันก็ดี
เอาลงนี่คือกัน
ลงหมดอ่ะครับ
โอ้
ไอ้ดินก็พอครับบาวหนึ่งก็พอ โอ้ย
งามอยู่
ไทย
โอ้งามอยู่
ปาดครับผมน้ำบาวหนึ่ง ที่ว่าใครเห็นเนาะ
เฮ้ออันนี้งามอยู่เว้ย
เนี่ย ปาดพี่น้อง
ปาดมาเด้อมาเด้อบอย
พี่น้อง
ครับละ
โอ้
ปาดได้ดินพอครับ
ยหัวนี่ไหม หัวใหญ่อยู่นี่
ไงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
มันกันก็ขวดโลดนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เหยียบใหญ่เลยไม่ใช่ธรรมดา
ว้าย จะเอะ จะเอะ
ใหญ่เลยละบ้าบอย
ใหญ่ดอกครับมันปัน
ใหญ่
อุ้ย
อุ้ยโลไปจ้ะพี่น้อง
โอ้
แล้วมอขี้ดินออกโลแทนเนาะ
ระวังระวังมันสิบาด
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยงามอยู่นี่
โอ้ยพี่เด้งามอยู่
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยพี่น้องนะ ป๊าด
ขึ้นตาสิ่งน้ำเขาเหรอพี่น้องโอ
โอ้ยบาทได้ไหมบาทได้ไหม
้
โอ้
โอ้ย
ว้าย งามครับ
นะครับ
ใส่ตาใส่ตา
บ่งามเลย
ทนุถนอมด้วยอย่างมันบาดด้วย
ยังไงบ้านนึง ฮะโอ้มันขาด
โอ้ ยแมนหัวใจ
ขวดขวน
แม่นหัวหนึ่งอยู่บ่
โอ้ขวดมัน
โอ
โอ้ย้โอ้ยก็เอาเสียบออกแน่ใหม่น่ะมันหัก
ยไม่ตัวนี้ถือ นี่เบิ้งเนี่ย
หักออกหมดเอารถ
ซับนี่ไอ้
หักเป็นแผลหมด โอ้
โอ้
ย
ครับละ ได้อีกนะครับหัวหนึ่งป๊าดมีแต่หัวใหญ่แถวนี้ครับพี่น้อง ป๊าดล่ะ
เฮ็ดบาดเมื่อขวดมัน
ดีแล้วดีแล้ว
บาดขวนมันพี่น้อง ปูนแต้มเอา
ว่าได้สิใช่ได้แถวเนาะ
นี่คือลม
ดูครับแม่เอ๋ยควัดไปทั่วทีบทั่วแดนบู๊ยขานมัน
สองอันนี่พี่ยกอันหนึ่ง
คือสีบ่ใหญ่ดอกนะบางนึงนะโอ้ยงามอยู่
หัวใหญ่ดอกข้านหามัน
แต่ว่าหันงามอยู่ครับ
นี่ถ้าเจ้าสอมัน
มองอยู่คือยังมัน
สุดแล้วผม
ตัวนี้ไปทางพุ่นหนึ่ง ตัวนี้ไอ้ายดึงมาแต่ทางพุ่น
เห็นบ่
แม่น
ครับเดี๋ยวเด้อ
ไปพุ่นไปพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
นั่นนั่นหัวหนึ่ง
ลงไปพี่
นี่เดี๋ยวนี่
มัน มันติงหรือฟาน
จริงจริง
แม่ แม่จะเบิ่งหัวมันที่ล่ะ อันเชี่ยนี่น้อยหนึ่งแล้วพุ่นอ่ะ นี่มันไปถึงที่แม่นี่ ติงอยู่
ยามเนี่ยอยู่ห่า ไม่ลง
จริงดิคันมันก็แข็งแท้
หมดแล้วบ่ สีก้นมานี่
จ้ะ
เออมันคือติงใหญ่แต่เบ้าโต
สองติ่งครับพี่น้อง
เอาแถวนี้บ่มันมีอยู่บ่
มีแล้วจนใดนี่
ใส่
นี่
นี่ดิ มันมันหัวมันหรือหัวอีโอกนะมัน
นี่ ติ่งหนึ่ง
ที่ติงอ่อนแท้ละหำ
มาอ่อนยังไงมึงเห็นหัวเหรอ
ใจ
นี่ เฮ้ยพี่บุ้ย
โอ้
ห่วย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 
โอ้ย
โอ้
ครับพี่น้อง
โอ้งามอยู่งามอยู่
งาม
ใครอยู่
อุ้ยใครก็บ่ได้พุ่น
โอ้
ครับ
คือหำแผด ตัวหอยละสองติงครับ สีมีมันเนาะ
บ้า คนมันแห่งปีเด้นี่ มันที่ว่าคนหมาแห่งปีนี่ โอ้ย
อืมอืมอืม อืม
ที่มีหัวบ่ละหำ
อืม
โอ้เอาละเอาละ
ปาดพี่น้องเบิ่ง ครับครับปาดล่ะ พี่ อุ้ยครับพี่พูด
สองนอโอ้สองอันหัว
อ่า
ติงหลงใหญ่หนึ่งโอ้ย ระวังแน่ละซับเคลียร์นะ โถ ระวังแน่ว่าที่ซับไปซับมากใกล้ๆเป่ากางเกงเนี่ย
ก็เป็นหยังแบบที่แห้ง
กางเกงแตกเล็กก็โดนลงมาซับขาดปุดให้เอาน้ำบ่ทันเลย
บ่ได้ได้ไปต่อของงัวของหยังนี่ มันตึงกว่าเก่า
กางเกงหลงขาดเป่า
เจ้าทองของงัวเอาของมาพุ่น
กางเกงขาดเป่าแล้วย้อนตะสะผัดสิว่าเป็นยามั่นผัดสิว่าซับจุบขาดปัดโหลดโอ้ย
เดี๋ยวของลิงเดี๋ยวมันยังดู
เออ
โอ้ยเบิดซ้ำบ่ล่ะ
นางงะงะผัดสิหลงปอนออกมาซับปุดขาดปัดเอ้า
จักแกเนาะถ้าเจ้าไห้เป็นน้ำเป็นมือบ่จัก
ผัดสิว่าเอ้า ยามันไหนมันคือเหี่ยวเดี๋ยวผัดสิว่า อะไรแท้หำขาด
คนคนก็จะพ่อหน้าพ่อตาอยู่
ซับหำเจะของขาดว่ามันยามันขาด เอามุนมวนกันพี่น้อง นี่ก็พากันมาหามันแซงพ่อได้อยากได้กินครับพี่น้องครับ ก็สิบ่ได้หลายนะครับพี่น้องมื้อนี้ พอได้
ได้อยู่ตัวนี่เด็กหน้าปานไหนนี่
นี่
ปลาได้ญี่ปุ่น
ปูนแม่เพิ่นก็ได้อยู่ครับ
เด้อแม่ เออคุณแม่ได้อีกแล้วครับหัวมนมนอีกแล้วหัวที่สามครับ หมานคักหมานผู้เดียวอีเมีย นิดยังบ่ได้พอหัว
เนาะ
ในกินได้สามหัวแล้วพี่น้อง
หัวงามอยู่บ่เอ่ย เออเจียว คุดคุดคุด
นี่ครับ
กระตาผู้ใดนี่คือเป็นตาหักเท่นั่น
ครับผม
หัวมัน นี่คือหัวยายา
ครับจังน้อยก็สิพากันอวยล่ะพี่น้อง ไอ้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นเนาะ ไอ้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นล่ะครับ โอ้ยจังไดมันบ่ได้มือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้
มือบ่ได้ก็ได้มือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็ได้
เออ
อันผู้เอิ้นเอาเนี่ยนะมันที่พุ่น หาต่ออีแม่หันลา
พี่น้องพากันหา ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้
บ่ได้ก็คุณให้ลบลบ
ครับ
เขาสิไปซื้อใดเอ่ยไปทางเก่าหรือไปอยู่บ่มองค่อยว่าน่ะ
ทางไหน
จังม่วงเลยเดียวเป็นบ้าวดิน
ทางไหน
จักโมงครับแมว
ฮะ
ลูก
ซื้อไหนซื้อไหน
นี่ไปไปหนีบ่แม่นหรอกก็ถึงที่โน่นน่ะ
บ่ายโมงแล้ว
ไปดิล่ะ
ไปอยู่บ่
ไป
พากันขวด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 ครับได้คนละสามหัวสี่หัว บ่าวดินกับพ่อคือกันครับจักสิมีหัวหรือบ่มี ขุดมันอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง จนเอวส่งเบิด ออกเลยพี่น้อง โอ้ย หัวงามอยู่ นั่น เฮ้นี่ดิ คิดได้แล้วครับ
โอ้ยมันหัวใหญ่
ป๊าด
หัวใหญ่ครับ
ฮักอยู่บ่แม่
บ่เสียมถึงที่น่ะ
อืมบ่เป็นหยังเป็นหยัง
งามครับโอ้ย
เขาก็ไพ่พี่น้องเอ้ยพ่อน่ะกำลังสิพากันยางเมียหมานซ้
หัวมาเอาอยู่นะลูกขนม
โอ้ยเสียดายที่แค่
ำครับผมไปเลยครับ
เมียหวานค่ะครับมื้อนี้เดี๋ยวไหลกูบ่าวตัวก็
ต้องจริงดีแท้
ไอ้ดินสองคนนี่วะ
โอ้ยแม่
หัวงามแต่ว่า
อันนี้มันดาดามเสียม
ครับย่อมแพ้ผู้เฒ่าแล้วครับมื้อนี้
น่ะ
มันจ้ามันเซงมันป่า
ถ้าเจ้าคือ
จริง
สองกินจะทายเอาอีก เรื่องทายทั้งหมด มันกัดมันจะกินติดดาบเสียเลย
สองติงเนี่ยนี่มันสิทำได้นะ
ครับ
บ่ลงมั้งบ่ใหญ่
ปล่อยอีกสองติงนะครับพี่น้อง
นี่ดีแม่
ว่าถ้าได้เกาบ่ผ่านเนาะโอ้ติงงามอยู่ สองติงคือติงเดียว
สองติง
คือได้ครับมึง คันเป็นอันที่ เลิกๆเนี่ยนี่ ไอ้ที่เขาเจ้ายังเหลือไปให้เนาะ
บางเทื่อเขาเจ้าก็ให้เฮาคนซะบักเลิก
อืม
ว่าว่า
สับแล้ว
เลิกอีนี้เลิกจนซับครับพี่น้อง
ว่าอะไรอีแม่วันบ่ใหญ่บ่
ดักเสียมไปไว้ก่อน
หัวนี่ได้หัวตีครบหมูกับโลหนึ่งพี่น้อง
อืม
โอ้ยเลยบ่ได้ขายแต่บัดนี้
เป็นตาตัง
ก่อนดักเสียมก่อนบ่เพิ่นสิบ่เพิ่นไง
ก็เจ้าว่าไม่ได้ขายบ่จักบ่กินได้เกีย
อืม
เฮ็ดดิ
ครับเบิ่งแค่หัวเลยเนาะว่าเด้อ หัวใหญ่อยู่เด้อ ถ้าพอได้หนึ่งตัว
ล้างใส่ตู้เฮ็ดได้มันพันได้หนึ่งอยู่
หัวใหญ่คือกันครับ
ครับ
อืม
ซับไปทั้งสาม
ไหนบ้า
โอ้
งามเด้นั่นเนาะ
งาม
ครับ
มูลไอ้แง่
เนี่ยสับ
มันบ่ซับ
แล้ว
มันมันย่ายจิตดอก
จังจริงเนี่ยนุ่งนี่แม่น
อันผู้น้อยนี่เด้บางเทื่อมันจังสี
โอ้ครับ
ก็ลงดีเลยล่ะ กายตายของห้อง
แม่นบ่ว่านึง อากาศตายอยู่บ่
กาตายเด้อเอาโอ้ยพลาคนบ่คือกันนะ
แม่นบ่ล่ะขึ้นหน่อยเบิดเลย
พลาพลาพลาครับพี่น้อง นี่ละพลาบ่คือพาเมตรนะ
แค่ผ่ามีดดิ
มันคือพาเมตรกันไหนหนึ่งพลายาวถืออุ้ยนั่นยังยังยังเอาดิ
แล้วน่ะก็ตัดส่ง
เอาน้องน้องสู้สู้สู้น้องน้องน้อง
เก้านั่นล่ะคนละจังบ่มี
น้องหนึ่งสู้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 น้องสู้
คิดที่เศร้าคนเศร้าถึง
ครับบ่าวตัวเป็นกองเชียร์น้องหนึ่งน้องหนึ่งสู้
ตาของมันเอื้อ
เอาละเอา
กินมันหันเลยเด้
เอาละเอาทับละทับ
เจ้าเสียให้เขาซับเจ้าเสียให้เขาเอาตู
เดี๋ยวแต่เขา
มันแมนบ่ล่ะมันคือลงเลิกขนาดแท้
โอ้โห
โอ้มันหัวใหญ่เถอะพี่น้อง
โอ้ยอีเมียไม่ติดหัว
ลอก
โป
ลอกกินย่างดีบ่านี่
โอ้ยเอา
เอาอมซะนี่อม
อม
อมมันกันนะ
เอา
เอาอม
บ่อาจารย์ยศมันมักกิน
เอาอม
อืมครับครับ
มันไปเลยอมอยู่บนนี้ก็ได้
นั่งสักวันมานั่งบ่ได้สิตกเข้าบ่ดี
ครับเบิ้งพี่น้องพระเจ้าจอบเบิ้งดารา
อืม
ครับนี่นาย
ผลงานการหาทำไมโอ้ย
นี่น้องใหม่กันน้องใหม่
ผลงานการหาเห็ดครับโอ้ยเนาะเห็ดอันมันแซงครับ นี่มันแซงกระตาของเบาดินนี่
ละบ่
กระตาของเบาดินกระตาของเบาบอยกับเบาหนึ่งครับปลาไม่นิดครับกระตาไม่กีดครับเอ้ยครับพอได้อยากได้กิน ได้หน่อยได้หลายเพราะว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวมากครับพี่น้องครับ โอ้มือนี่กติพากันกลับล่ะครับ
โอ้ยประกาศด้วยหิวนอน
มาหอดหมองนอนดินไส้ล่ะครับ พากันได้กับพ่อได้ต้มพ่อได้หนึ่งพ่อได้อยากพ่อได้กินครับ
เมื่อ
พ่อได้ดูดพ่อได้อมครับพี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
บ่าวตัวที่บ่เมื่อตั้งแต่ที่อาบแดด